เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าราชาโปครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตใหม่ครับที่ไม่ต้องหาคีย์เนาะเดี๋ยวพี่จะ run สคริปต์ไปนะครับผมกด execute ไปครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีคีย์หรือเปล่านี่ครับมันคือเจ้าควอนตัมที่อัปเดตใหม่ล่าสุดวันนี้ครับเราจะเห็น Event Halloween นะฮะตรงนี้ครับผมถ้าใครที่ต้องการสคริปต์แบบเอาง่ายๆไม่ต้องรอนานนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเราด้วยเพราะเราจะมีสคริปต์แบบนี้อัปเดตใหม่เกือบทุกวันครับอยากได้ map อะไรก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปไล่ดูครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าซึ่งฟังก์ชันมันก็จะประมาณนี้ครับผมพี่แบบไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะเพราะว่าก็น่าจะเคยแจกไปแล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองกด auto farm ไปเลยนะครับผม auto farm ครับถือว่าลื่นมากแล้วก็ฟาร์มแบบเร็วนี่ครับถือว่าแบบคือเร็วอะนะครับแต่ตอนนี้พี่อยู่โลกหนึ่งอะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู auto farm bone ครับผมซึ่งนอกจากการฟาร์มแล้วนะครับผมเราก็จะมาดูที่ sub farm กันบ้างตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำดาบพื้นฐานได้หมดครับก็สามารถทำปืนได้ด้วยนะฮะโอเคครับผมก็ทำ C Event แล้วก็ตกปลาได้ฮะประมาณนี้ครับผมแหมตกปลาแล้วฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปครับผมสวัสดีครับ